สวัสดีครับผมเน็ต KN นะครับผม มาต่อกันที่รถสวยๆคันหนึ่งเลยครับแน่นอนเป็นรถที่ ไม่เคยชนนะครับไม่จมน้ำเจ้าของมือเดียวไมล์น้อยเหมือนเดิมและที่สำคัญฟรีดาวน์ด้วยนะครับ นะฮะถ่ายรถเลยฮะ โตโยต้านะครับ Yaris Eco นะครับเครื่อง 1.2 นะครับตัว E นะครับปี 2016 นะครับเจ้าของใช้มือเดียวนะฮะตัว E เนี่ยฮะ ตรงนี้จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะฮะ เจ้าของใช้มือเดียวแน่นอนนะฮะ ไม่ชนหนัก ไม่ติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สนะฮะไม่เคยชนหนักไม่จมน้ำนะครับผมแน่นอนเจ้าของมือเดียวไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับผมโอเคดูรอบๆคันก่อนฮะ สวยนะฮะอันนี้เจ้าของมือเดียวเป็นผู้หญิงใช้นะครับ นะฮะสวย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 เลยฮะคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อน นะฮะภายในเลยภายในเลี่ยมเลยฮะนี่ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน ดูเลขไมล์กัน Yaris Eco นะครับ 1.2 นะครับตัว E ปี 2016 นะครับนี่ไมล์แท้ด้วยฮะ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ 34,974 นะครับ
ใน
วิทยุใช้ได้
รัชกาลที่ 3 มีความวิจิตรงดงาม
นะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบ ไม่มีปัญหานะฮะดูที่คอนโซลนะฮะ
เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของวัดนี้ ซึ่งหาที่ไหน
เลี่ยมเลยฮะ
เหมือนไม่ได้นะคะ
จะบอกว่าป้ายแดงก็ไม่ผิดนะฮะอย่างนี้
ดังที่ปรากฏในคำกลอนว่า
นะครับ
วัดทั้งหลายคล้ายกันเหมือนกันแน่
กระจกข้างนะฮะกระจกข้างเป็นปรับไฟฟ้านะครับ
ไม่เหนือจากอย่างเก่าเป็นอวสาน
ปรับไฟฟ้า นะฮะเซ็นทรัลล็อก
แต่วัดเครือวันใหม่วันไพศาล
กระจกออโต้ นะครับ
นี้บุราณแปลกขึ้นมา
เกียร์ออโต้นะฮะแน่นอนว่าเครื่องเกียร์ดีนะฮะวิ่ง
เขียนทาง
30,000 เอง เครื่องเกียร์ดีไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับผม ดูประตูนะฮะเลี่ยมเลยนะฮะ มาดูข้างหลังกันบ้าง เข้าไปดูเลยครับ นี่ ดูความเลี่ยมนะฮะ คันนี้ปี 2016 นะครับ Toyota Yaris เครื่อง 1.2 นะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆนะประหยัดน้ำมัน ขับก็ดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะฮะนี่ฮะตัว E Limited ด้วยนะฮะนี่ตัว E Limited นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสี เมทัลลิกนะครับมีเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์2ที่นะฮะ โอเคแล้วก็มีไฟตัดหมอก หลังนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ชุดเครื่องมืออยู่ครบ นะครับคันนี้เลี่ยมๆเลยฮะ สภาพดีนะฮะ ยางอะไหล่ ยางอะไหล่นะฮะโอ้โหยางอะไหล่ยังเป็นงี้เลย <laughs> สวยปิ๊งอยู่เลยนะอันนี้ชุดเครื่องมือต่างๆที่ต้องใช้ในการติดรถยนต์นะครับ โอเค นะ นี่นะเดี๋ยวมาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะฮะไปดูห้องเครื่องกัน โอเค นี่เป็นเสาอากาศนะฮะ สวยๆเลยครับคันนี้ เดิมทุกชิ้นนะฮะเดิมทุกชิ้น ดูรถไปพางนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับผม มาดูความเลี่ยมของมันนะฮะว่า ราคาคุยหรือเปล่า มาดูเลยครับ เลี่ยมเลยนะฮะ เลี่ยมเลยห้องเครื่องเลี่ยมเลย อย่างกับป้ายแดงเลยฮะอย่างนี้ แน่นอนนะฮะ เบื้องต้นนะครับ ฟรีดาวนะครับผมรถสวยๆอย่างนี้แน่นอนตลาดขายอยู่ประมาณนะครับ 399,000 บาทนะฮะตลาดขาย 399,000 บาทรถมือเดียวอย่างนี้ไม่เคยชนหนักสภาพดีอย่างนี้นะฮะไมล์น้อยอย่างนี้ 399,000 บาทแต่ว่าที่ KN77 นี่นะฮะ ได้ทำโปรโมชั่นนะอยากให้ลูกค้าได้รถดีๆและราคาถูกราคาเอื้อมถึงได้นะฮะผมลดไป 20,000 เลยนะฮะจาก 399,000 บาทนะฮะ เหลือเพียง 379,000 บาทนะฮะยังไม่พอฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะฮะ โปรโมชั่นเพิ่มเติมนะฮะ บอกว่ามาจากเพจลดไปอีก 10,000 นะฮะลดไป10,000เลย คันนี้นะฮะเป็น 369,000 บาทนะฮะ 369,000 บาทนั้นคุณก็จะเป็นเจ้าของ รถคันนี้ได้แล้วนะฮะเบื้องต้นนะเครดิตดีฟรีดาวแน่นอนนะฮะ 369,000 บาทนี่ฟรีดาวแน่นอนนะครับ ฟรีดาวแน่นอนคันนี้ สวยๆเลย Toyota Yaris นะฮะ ปี 2016 นะครับเครื่อง 1.2 ตัว E นะครับราคาตลาด 399,000 บาท มาที่นี่นะฮะบอกมาจากเพจลดไปเลยนะฮะเหลือ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเค